สวัสดีครับ เพื่อนๆถามมานะครับว่า ตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัตินี้ทำอย่างไร เรามาทำกันเลย เข้าหน้าหลักของ ไลน์ OA นะครับ แล้วกดเมนูที่สาม ข้อความตอบกลับอัตโนมัติกดเข้าไป ถ้าเรายังไม่เคยทำนะครับ มันก็จะมีแต่ค่า default นะครับ ง่ายมากเลยให้เราไปจิ้มที่สร้างข้อความใหม่ แล้วกดเพิ่ม อันนี้ดีมากเลยนะครับ สามารถที่จะสร้างแบบข้อความสติกเกอร์รูป วิดีโอ การ message เยอะแยะเลยนะครับ อันนี้จะพาทำเป็นข้อความก่อน ใส่ข้อความที่เราตอบครับ อ่า อันนี้ก็คือมีคนทักสนสนใจใช่ไหมเราก็ใส่ข้อความเข้าไป จากนั้นก็กดปุ่มต่อไป แล้วระบบจะให้ตั้ง ตั้งชื่อว่า ชื่ออะไรนะครับ อ่า เราบอกว่าเรียนรู้ก็ได้ อ่า เรียนรู้ ที่สำคัญที่สุดก็คือเลื่อนลงมาข้างล่าง จะมีคำว่า keyword ให้กดสไลด์ไปทางขวา เพื่อตั้งค่า keyword นะครับ แล้วกดสร้างใหม่ เข้ากลุ่ม แล้วก็กดใช้ สร้างใหม่ เรา เราจะตั้งกี่ keyword ก็ได้ ตั้งคำว่ากลุ่มก็ได้ กลุ่ม กดใช้ อ่ะ สร้างใหม่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว กดใช้ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ กดถอยกลับ จากนั้นเลื่อนลงมาข้างล่างสุดครับ กดบันทึก กดบันทึก เสร็จเรียบร้อยแล้ว ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ อ่า ทีนี้เราไปดูกันว่า เป็นโหมดของบอทหรือยังไปที่ตั้งค่า อ่า ข้อความตอบกลับ ตอนนี้มันเป็นแชทอยู่ครับ โหมดการตอบกลับให้เลือกเป็นบอท ตกลง ถอยกลับ ตอบกลับอัตโนมัติ สไลด์เปิด โอเค เรียบร้อยแล้วครับ เราไปทดสอบกันเลย อ่า เพิ่มเพื่อน คัดลอกลิงก์ ก็คือทดสอบด้วยตัวเองนี่แหละครับ แล้วก็วางลิงก์ จากนั้นก็เข้าไปไลน์ โอ เอ ของตัวเอง อันนี้ผมทำให้เสร็จหมดแล้วนะครับ ยังเหลือแต่ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ อ่ะ เขาก็จะทักว่า เสร็จแล้วก็คือเราให้โหลดแอปใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้น เห็นไหม ตอบกลับทันทีเลย ทักเป็นพันคนก็ตอบทันนะครับ เพราะว่าข้อความตอบกลับอัตโนมัตินี้สำคัญมาก แต่ธรรมชาติของคนเราก็คือไม่ชอบคุยกับหุ่นยนต์นะครับ ไม่ชอบคุยกับ เอ ไอ เขาอยากคุยกับคนตัวเป็นๆ ก็ให้เราเลือกเอาว่าเราจะใช้ข้อความตอบกลับอัตโนมัติ
Okay, are you ready?
หรือจะใช้ แบบแชท
Well, baby, put it yours. Block it, everybody just like that.
สลับไป สลับมาก็ได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ ตอนนักโปรโมทแอป ขอให้ร่ำร่ำรวยรวย รับเงินแสนเงินล้านกัน โดยฉับพลันสวัสดี
ไม่รู้ว่าคุณชื่ออะไร
ครับ